สวัสดีคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารช่วงนี้ งานเข้าหมายถึงว่ามีงานเข้ามานะคะ หรือการงานมีการขยับขยาย ธุรกิจมีการขยับขยายได้ในช่วงนี้ พูดแล้วได้เงินนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับคำพูดได้ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เนาะ แล้วก็บางคนนะได้ได้คนเข้ามาช่วยงานได้ในช่วงนี้ หรือคนทำธุรกิจก็อาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาเนาะ งานอาจจะมีงานเข้ามางานหนักงานมากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ แล้วก็ช่วงนี้คนวันอังคารนะ อาจจะมีในเรื่องของ ทำงาน กลางคืนนะ นอนดึกเนาะ ในช่วงของการแบบอาจจะต้องใช้เวลาทำงานในช่วงของเวลากลางคืนได้นะคะ อาจจะมีการนอนดึกได้ในช่วงนี้สำหรับบางคนนะคะ การเดินทางเนาะ บางคนน่ะ การงานอาจจะมีการเดินทางกลาง กลางค่ำกลางคืนเนาะ อาจจะมีการเดินทางในเรื่องของการงานได้นะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ แล้วก็การเดินทางของคุณโดดเด่นมากเนาะ การเดินทางกับครอบครัว การเดินทางกับที่ทำงานในช่วงนี้หนูเนอะถือว่าถือว่าจะมีเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ บางคนนะ คนวันอังคารช่วงเนี้ยอาจจะมีความกังวล มีความกลัวเนาะ แล้วกับบางเรื่องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักเนี่ย คุณอาจจะมีความกังวลบางเรื่องอยู่กับบางเรื่องอยู่เนาะนะมีความกลัวเหมือนว่ารู้สึกว่าเหมือนมันไม่สบายใจได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้ปล่อยวางนะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะ ในช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้นะ ให้สวดมนต์นะคะ ในเวลากลางคืนให้สวดมนต์ไหว้พระเนาะ แล้วก็นั่งสมาธิสักวันละห้านาทีก็จะถือว่าดีนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารในเรื่องของความรักนะคะความรักของบางคนนะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ มีการพบรักใหม่ได้ในช่วงนี้ หรือบางคนในช่วงนี้ ถ้าคนมีคู่เนาะ ช่วงนี้อาจจะมี อ่ะ อาจจะต้องเหมือนมีอะไรที่จะต้องเหมือน มีอะไรใหม่ๆเนาะ เกี่ยว เกี่ยวกับคนที่มีคู่อาจจะมีการเริ่มงานอะไรใหม่ๆก็ได้กับคนรักในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ เอ่อในเรื่องของคนที่มีลูกมีหลานมีบริวารก็จะนำความสุขความสมหวังมาให้กับคุณนะคะ บางคนเนี่ยนะคะได้ได้กับคือแบบได้พบเจอ ได้พบเจอลูกพบเจอครอบครัวได้บางคนเนาะเหมือนแบบอาจจะไม่ได้อยู่กับลูกอาจจะได้เหมือนได้มาพบกันได้มาเจอกันได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้คนวันอังคารนะจะมีนิสัยที่ กินอาหารแบบเดิมๆ ทำอะไรแบบเดิมๆ ดูหนังฟังเพลงแบบเดิมๆ แล้วก็ช่วงนี้เหมือนคุณอาจจะมีเรื่องให้น่ายินดีเกี่ยวกับบุตรบริวารของคุณได้ในช่วงนี้เนาะ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็การเงินนะ ถือว่าคนในครอบครัวจะช่วยเหลือคนในเขาเรียกว่าคนรอบข้างช่วยเหลือได้ คนรอบข้างหมายถึงอาจจะเป็นเหมือนคนรู้จักเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเมตตาให้กับคุณเนาะที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้ แล้วก็คนวันอังคารช่วงนี้เนาะการเงินของคุณก็ถือว่า อ่ะบางคนอาจจะมีความกลัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เนาะแต่ว่าคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือได้ในช่วงนี้ถือถือว่าดีนะคะ ถือว่าการงานดีการเงินดีเลยในช่วงนี้ งานเนี่ยอาจจะเหมือนประมาณว่าบางคนเนี่ย เดือนที่แล้วเนาะอ่ะยกตัวอย่างงานมากอยู่แล้วบางคน แต่แต่ช่วงนี้งานของคุณจะหนักกว่าเดิม งานของคุณจะมากขึ้นกว่าเดิมเนาะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของเหมือนมันมีอะไรใหม่ๆ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับบางคนนะมีการขยับขยายอะไรใหม่ๆ เพราะว่าช่วงนี้การงานของคนที่เกิดในวันอังคารเด่นมากนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งที่จะต้องแก้ไขช่วงนี้บางคนนะอาจจะต้องเหมือน หาอะไรใหม่ๆ มีไอเดียอะไรใหม่ๆเนาะแล้วก็บางคนนะกำลังรอรอฟังข่าวดีในเรื่องของการงานอยู่นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีเหมือนประมาณว่าติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศ มีการพูดคุยพูดจาไว้ในช่วงนี้มีการติดต่อไว้แล้วก็คุณอาจจะรอในเรื่องของข่าวดีอยู่นะคะ ในช่วงนี้เนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลขอให้ใจเย็นแล้วเดี๋ยวมันมันจะดีเองเนาะเพราะว่าได้ไพ่สามไม้เท้าก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมีงานเข้ามานะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยคนวันอังคารบางคนนะ อาจจะมีความกังวลนะคะสำหรับบางคนนะอาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินแหละเหมือนประมาณว่าอยากจะหาคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้หรือบางคนนะคะอาจจะเหมือนแบบรอรอเหมือนถ้าคนมีลูกหนี้อ่ะเออจะรอให้ลูกหนี้นำเงินมาใช้คุณเนาะอยากให้ลูกหนี้นำเงินมาใช้ในช่วงนี้เหมือนเหมือนมีความกังวลอยู่บางคนอาจจะผิดหวังว่าเหมือนนัดแล้วว่าจะต้องมาชำระหนี้แต่ยังไม่ได้มาชำระนะขอให้คุณใจเย็นนะคะในช่วงนี้เนาะนะคะแล้วก็บางคนในช่วงนี้อาจจะรอรอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแล้วก็ช่วงนี้นะคนวันอังคารนะคะ การใช้เงินเนาะก็ขอให้มีสตินะคะในการใช้จ่ายในช่วงนี้นะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะให้กับ เขาเรียกว่าให้กับบริวารได้เกี่ยวกับเอ่อเขาเขาเรียกว่าค่ารักษาค่าพยาบาลได้ในช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้นะคะคนวันอังคารนะเอ่อให้ให้แนะนำนะคะ เออทำบุญกับขอทานกับทำบุญกับคนยากไร้เป็นการแก้เคสเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะในช่วงนี้ทำบุญกับขอทานทำบุญกับคนยากไร้แล้วก็เออให้สวดมนต์ไหว้พระแล้วจะดีแล้วก็ช่วงเนี้ยบางคนนะคะมีดวงได้วัตถุมงคลมาบูชาแล้วก็บางคนช่วงนี้ทำงานในเวลากลางคืนแล้วจะถูกถูกโฉลกกับคุณในช่วงนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะ บางคนนะก็เหมือนประมาณว่ามีเอ่อรอรอความการเฉลิมฉลองรอความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะในช่วงนี้หรือเป็นในเรื่องของการเงินความรักอะนะคะสำหรับบางคนเนี่ยรอรอที่จะเฉลิมฉลองรอที่จะสำเร็จเพราะฉะนั้นนะขอให้คุณใจเย็นขอให้คุณใจเย็นนะคะในช่วงนี้เนาะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่าใจร้อนนะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองแล้วก็ช่วงนี้นะบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องเนาะที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันได้เนาะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักหรือคนรอบข้างได้เนาะอ่ะเหมือนเหมือนว่า อ่ะเป็นช่วงที่เหมือนคุณต้องใช้สติมีสติให้มากๆอย่าไปกังวลแล้วก็ทำอะไรอย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนให้มีสติเนาะไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นหรือว่ามีเรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจไว้อะแต่ว่าถ้าคุณมีสตินะถ้าคุณมีสตินะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้เองนะคะในช่วงนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมไปทำบุญกับขอทานคนยากไร้นะคะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนให้มีสตินะนะคะขอบคุณค่ะ